ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับผม ครับช่วงนี้ก็ยังเป็นพระกิ่งอยู่นะครับผม ก็ยังเอาพระกิ่งมาฝากกันอยู่นะครับผม ถึงจะรู้วัดบ้างหรือไม่รู้รู้วัดบ้างก็คงไม่ว่ากันนะครับผม ก็เป็นพระจากบรรพบุรุษที่ท่านได้มาแล้วก็สะสมมาให้ลูกหลานนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านได้มาจากวัดไหน หรืออย่างไรนะครับผม เพราะว่าพระกิ่งก็เยอะแยะไปหมดนะครับผม แต่ละองค์นี้ก็สวยงดงามนะครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม สวยงดงามนะครับ แต่ถ้าผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการศึกษาพระด้วยกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณพระคุณมากๆนะครับผม สวยนะครับ คมจิ๊บนะครับผม คมชัดมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเม็ดไข่ปลานะครับผม รอบตรงที่ท่านนั่งนี่ก็คมจิ๊บนะครับ สวยงดงามนะครับผม แล้วก็เส้นอันนี้ท่านนะครับ ก็เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับผม ก็ถือว่าพิมพ์นี้ก็พุทธศิลป์องค์นี้ก็ถือว่าแปลกดีนะครับผม ก็สวยนะครับ ก็คลาสสิกไปอีกแบบนะครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ซึ่งเสียงกิ่งก็ดังก็พอสมควรนะครับ ก็ไม่ถึงกับว่ากังวานนะครับผม แต่ก็ดังได้ยินชัดเจนนะครับผม สวยครับ สวยงดงามครับคือช่างที่ทำก็ถือว่าฝีมือมากๆนะครับผม ที่แกะลวดลายแต่ละองค์แต่ละอันนี้นะครับผม แต่ละรุ่นนะครับ ก็ถือว่าฝีมือมากๆนะครับผม เพราะว่าพระก็ไม่ใช่ว่าองค์ใหญ่นะครับ ที่จะแกะกันแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเล็กๆอย่างนี้ก็แกะลวดลายแกะพิมพ์นะครับผม ก็อาจจะยากอยู่นะครับผม ถึงค่อยมาหล่อนะครับผม ก็ต้องแกะเป็นสองข้างนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ แล้วค่อยมาหล่อนะครับผม ก็เราไปหล่อประกบนะครับผม นี่ครับสวยครับ พิมพ์ทรงสั้นนะครับ สวยครับผม นี่ส่วนมาก เส้นที่พาด หลังท่านนะครับ ผมก็อาจจะพูดไม่ถูกนะครับว่าเขาเรียกอะไรนะครับผม ส่วนมากจะไม่ค่อยเป็น ตุ่มนูนนะครับผม จะไม่ค่อย แกะเป็นตุ่มนูนนะครับ ส่วนมากก็เป็นเรียบๆเส้นยาวนะครับผม แต่นี่เป็น ตุ่มนูนนะครับ เป็นตุ่มใหญ่ด้วยนะครับผม เป็นเม็ดใหญ่นะครับ เอ่อ ไม่ใช่ตุ่ม เป็นเม็ดใหญ่นะครับ ซึ่งบางองค์ก็อาจจะเป็นเม็ดเล็กบ้างนะครับ แต่องค์นี้เป็นเม็ดใหญ่นะครับ ก็เลยแบบโอ้โหครับ แปลกๆดีนะครับผม ก็สวยงดงามนะครับผม ดูที่ตาท่านก็เป็นเม็ดเป็นเม็ดใหญ่นะครับผม ก็คมชัดนะครับ โอ้ โทรศัพท์ก็แจ้งอุณหภูมิสูงเลยครับผม ครับสวยครับ สวยงดงามนะครับ ถือว่าช่างฝีมือในการ แกะลวดลายนะครับ ถือว่าสวยงดงามนะครับ แกะบล็อกทำเป็นบล็อกนะครับผม แล้วค่อยเทหล่อนะครับ สวยครับ ครับผม สวย งดงาม ดูหน้าอิ่มเอิบนะครับ ยิ้มนะครับ เหมือนอมยิ้มนะครับผม ใจดีเมตตานะครับผม แล้วก็มาดู ในฐานด้วยนะครับ นี่ก็เป็นอุดจริงนะครับผม ก็ถือว่าสวยงดงามนะครับผม แต่คงไม่ใช่อุดเนื้อเงินนะครับผม คิดว่านะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าออกจากวัดไหนนะครับ หรือ ใครผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยนะครับผม ก็ถือว่าศึกษาพระ กิ่งร่วมกันนะครับผม ก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผม ก็จะเป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับ มาทำเป็นคลิปให้ได้ชมกันนะครับผม ว่ามีพระอะไรบ้างนะครับ สำหรับท่านนี้ก็ให้ คุณพระคุณเจ้านะครับ พระกิ่งนะครับ ปกปักรักษาทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ห่างไกล โรคภัยต่างๆนะครับผม อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ